Booster เนี่ย สุ่ม ล้วนๆนะฮะ รายชื่อการ์ดก็แบบนี้เลยนะครับในเกมนี้ก็จะมีทั้งแบบวิงกับไม่วิง มี2อย่างวิงไม่วิงนะฮะก็จะเป็น double อย่างนี้ไปเลยนะครับ การ์ดที่แพงที่สุดในนี้นะฮะในชีวิตจริงก็จะเป็นนี่ ซันโกคูระดับ Secret Rare นะครับแต่ไม่ใช่ Secret Rare ธรรมดาเป็น Secret Rare Plus ดองมาหลายวันแล้วแต่ถามว่าการ์ดที่ดีที่สุดในเซตนี้คืออะไรนะครับผมจะบอกว่าการ์ดที่ดีที่สุดในเซตนี้นะน่าจะเป็นนี่ครับผม ซันโกฮังนะฮะก็คือไอสีเขียวเนี่ยมันเป็น meta ที่เก่งมากๆ ในชีวิตจริงอะนะเก่งโคตรๆนะครับผมแล้วแพงกว่านั้นก็น่าจะเป็น Secret Rare ของซันโกฮังนั่นเอง นะฮะ <laughs> โอเคผมมี100ซองนะครับผมไม่ได้คาดหวังว่าจะเล่น deck อะไรเป็นพิเศษ เอาเป็นว่า จัด deck อะไรได้เดี๋ยวจัดอันนั้นละกันนะครับวันนี้ ไป เรากดทีเดียว100ซองเลยไหมมันค่อยๆฉีกอยู่แล้วปะ อ๋อได้ทีเดียว10โอเคไป มี100ตัวนะฮะเอเวเคน1ไป เหลือ90จัดไปเพื่อน ถูมือขอดีๆขอดีๆเกมใหม่เอาหน่อยเพื่อนอุ้ยมีสีแดง มีสีแดงก่อนแล้วอ่ะ เฮ้ยไม่แล้วเอาฉีกซองไม่มีออร่าก่อนเลยเป็นไงวะ อันนี้น่าจะเป็นหัวแรนะครับคิดว่านะ พวกนี้ common UR หัวแรอันนี้ก็ต้องเป็น หัวแรหัวแรแบบไหนเนี่ยหัวแรธรรมดาเลยแล้วมันจะทองทำไมวะนะ อ๋อมันทอง2อันอ๋อก็ว่าอยู่โอเค จัดไปกลับไปเปิดแพ็คไอ้พวกนี้ให้หมดก่อน อันนี้อ๋อ UC โอเคสีขาวๆคือ UC โอเค ไม่มีอะไรพิเศษอันนี้ ชาลาเฮดชาลา อันนี้อะไร UC อุ้ยอัปเกรดเป็น R ได้ด้วยโอ้ดีว่ะ ก็คือเห็นเป็นสีทองนี้ก็อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นหัวแรตลอดนะอาจจะอัปเกรดได้สีฟ้าคือ Leader อุ้ยนี่ไงตัว meta เลยซันโกฮังที่เป็น leader นะฮะ นี่โคตร meta โคตรเก่งนะครับโคตรอันตราย ด้วยความเป็นสีเขียวอะสีเขียวเก่งมากตอนนี้ อุ้ยมีทั้งอัปเกรดนะเป็นตัว R ความสามารถผมไม่อ่านเยอะนะเพราะว่าอ่านเยอะเดี๋ยว น่าจะทั้งวันวันนี้ ตอนเช้ามีเวลาอยู่ชั่วโมงกว่าๆนะครับโอเคเดี๋ยวสักพักอาจจะข้ามด้วยซ้ำ <laughs> ไปซองสีทองอันนี้ก็ บ่งบอกถึงความเป็นหัวแร เราเอามารูปเหมือนใน MD ได้ปะไม่ได้ นี่สีม่วงใบแรก สีม่วงน่าจะเป็น super rare ปะ อุ้ย เป็นบีลัสนะฮะบีลัสสีแดงเก่งมากตอนนี้ critical นะฮะ แล้วก็ทิ้งมือ เพื่อที่จะยิงได้ด้วยอีกหนึ่ง อ่ะ ไหน ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอัพขั้นนะครับ แล้วก็ซองสีม่วง อันนี้มี SR แน่ๆ ไปปึ๊บ <laughs> กีนิว ก็เก่งนะ จริงๆมันก็เก่งนะ กีนิวผมเล่นอยู่ในชีวิตจริง ฟิเซอร์อาร์มี่นะครับ ไปสีแดง ขอเป็น โกฮัง ซันโกฮังนะ1 2 3โพะ มันก็ secret rare นะ แต่มันเอ้ย ใช่ปะ มันก็ขอหน่อยอ่ะขอให้มันเป็นซันโกฮังไม่ได้เหรอ อยากได้สัก3ใบอ่ะ3ใบน่าจะเก็บโอ้ยสีม่วง อ่ะเดี๋ยวเราเปิด รีบขึ้นหน่อยแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวถ้ามันเป็น สีแดงค่อยดูต่อ เอ้ยหรือมันกด skip ได้ปะตะกี้ นี่ไง skip เฮ้ยอ้าวเชี่ยมันเปิดหมดเลย <laughs> จบแล้ว เอ้า ได้ secret อีกหนึ่งเหรอ ใช่ไหมอันนี้คือผมได้ secret ไปอีกหนึ่งใช่ไหม ผมมี2อันแล้วใช่ไหมนี่ไง โอเคกูได้ซาโกคู2ใบแล้วต้องเล่นสีแดงแล้วเปล่าวะ น้อย SR ครับผม ขอเป็นอะไรดีๆโป๊ะ โอ้ โคตรดีเวจิต้านะครับอันนี้คือสีเขียวจะไปเป็นใบเขาเรียกอะไร ramp อะ ramp เร่ง energy นะฮะ สีเขียวเนี่ยมันจะเป็นพวกการ์ดแบบเลขใหญ่ๆคือแบบค่าคอร์สแบบ6 7 8ค่าคอร์ส8เนี้ยแพงๆตัวใหญ่ๆ นะฮะ ขอได้ดี เอาจริงก็เก่งใบนี้แต่ว่า ไม่ได้ใช้บ่อย เฮ้ย SR 2ใบว่ะดีดีดีทำเด็กง่ายดีปะ อ๋อกีนิวแบบ <laughs> กีนิวแบบฟอย อ๋อ ขอบคุณครับ อุ้ย ทูรังสึ อันนี้ก็เก่งเก่งเก่งในสีฟ้าเลยอันเนี้ยดีมากดีมาก 2 3โพ แดง1ใบโอเคมี SR อีก2ใบโอ้ของดี ของโคตรดี อุ้ย2ใบแล้วโกฮังต้องมาแล้วป่ะเพื่อน โอ้อันนี้ก็เก่งอันนี้เก่งมากคูลเลอร์นะครับเก่งมากๆมันมีความสามารถเวลาบล็อกเนี่ยมันจะจับตัวนอนได้1ตัวด้วยโคตรดี ไป โกฮัง โกฮังที่ไม่ใช่โกคูโกฮังเพื่อน โอ้มันมา3ใบแล้วนะอันนี้เป็นแบบโอ้โหเป็นแบบ PA ด้วยนะ ก็คือต้องเล่นเหรอ นี้เปิด100ซองมีโอกาสที่ผมจะได้ทำเด็กมั้ง เฮ้ยมีสีแดงว่ะ เอาแล้วเอาแล้วขอเป็น เวจิต้า SR อีกสักหน่อยอุ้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 ยอัพกันใหญ่ โอ้ อัพกันใหญ่เลยอะ ทีนิวสีส้มนะฮะแล้วก็ สีแดง ซันโกคูSR ขอเวจิต้าครับพี่อุ้ย2ใบมีโอกาสนะมีโอกาสนะ เวจิต้า คูลเลอร์เวจิต้า อ๋อฟิซ่า เปิด100ซองไม่ได้ deck เนี่ย นี่อย่างนี้ดิเพื่อน มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ ไป1ใบท้วน โอเค มึงใส่มาปะเนี่ย <laughs> 4ใบแล้วอะ หวยล็อกแน่นอน แดงมีแดงเอาได้ลุ้นอีกเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ยไป เจ็บเบจิต้าเบจิต้าอีกใบหนึ่งเพื่อนขาดใบหนึ่ง เบจิต้าปึ๊บ อ๋อ ลางมาอีกแล้ว ลางมาอีกเอ้ยแต่มันออก SR ตรงนี้ไงมันออก SR ซันโกคูตรงนี้ใช่ไหมมันก็จะต้องไม่ออก Secret Rare ตรงนั้น เพราะว่ามันออกไปแล้ว4ใบ มันไม่มีโอกาสที่จะเป็นอีกใบหนึ่งหรอกเป็นไปไม่ได้ผมจะเอาไปทำอะไรใช่ไหม มันเด็กมันใส่ได้แค่4นะครับ1 2 3ทุกคนปรบมือให้กับ โกฮันครับผมทุกคน โกฮันนะโกฮันนะโกฮัน กูจะเอาโกฮันนะ โอ้62มึงบ้าปะดิ โอ้โหมีแดงโหเหลืองมาเลยเพื่อนโอ้โหไม่มีแดงด้วยอ่ะ โอ้ยโอ้ย SR อุ้ย เนี่ยมัน4ใบแล้วว่ะเพื่อน ครบแล้ว SR ครบแล้วอ่ะคือถ้า SR ครบเนี่ยนะ deck มันพร้อมเล่นแล้วเว้ยเพียงแค่แบบเราใส่ Secret Rare เข้าไปสักใบ2ใบอ่ะเมื่อกี้ยัง 2-3 ใบเลย ตอนนี้เนี่ย ยังไงดียังไงซิ ไม่ต้องเอาเวจิต้ามานะเกินแล้วนะเกินสี่ใบแล้วนะไม่ต้องเอามาแล้วเอา อะไรดีเอา Android คอน6ก็ได้อะ โอหัน <laughs> ขอลอง การ์ด trade กันได้ไหมในเกมนี้ไม่ได้อุ้ยสีแดง ไปครับ ท่าน ผมขอให้ทุกคน ปรบมือต้อนรับซัน โกฮังครับผมท่านครับ ถ้าคุณซื้อ 1,000 เพชรเนี่ยก็มูลค่าประมาณ10 เหรียญ10 เหรียญ10 เหรียญ ประมาณนะนี่คือประมาณให้แล้วนะนี่คือประมาณปัดเศษขึ้นนะ เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้ก็คือแบบของแถม ถือว่าเป็นของแถมนะ แดง โอ้โหไม่มีแดงด้วย20แพ็คสุดท้ายเพื่อน20แพ็คสุดท้าย เรา จะเป็นสีเขียวที่ happy ผมน่าจะเล่นสีเขียวแน่นอนแล้วเพราะผมรู้สึกว่าการ์ดฝั่งสีแดงก็ไม่ค่อยออก SR นะไอ้พวก B Root SR อะไรเงี้ยไม่ค่อยออกเท่าไหร่ นะครับไปออกสีส้มซะเยอะอุ้ยเผลอกด SR ก็คือแบบมันออกไม่ค่อยเยอะสีแดงถ้าแบบมันไม่ค่อยออกงี้เล่นสีแดงยากครับ โอเคแบ็คโกคูอย่างเท่อุ้ยอุ้ยอุ้ย ได้แล้ว โอ้ยมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัว <laughs> ตกใจหมด โอเคอุ้ยแบ็คโกคูมันอย่างเท่นะฮะแต่อุ้ย นาทีนี้ไม่มีใครเท่ถ้าพ่อหนุ่มพ่อรูปหล่อคนนี้แล้วอะ ไม่มีแล้วนะโอ้เราจะเป็นสีเขียวที่ happy ว่ะเพื่อน SR เยอะเนี่ยเอา number 17 18อีกสักใบไป โอเคสุดยอดได้ดักใจว่ะวันนี้ โอ้โห จัดสีฟ้าได้อีกหน่อยหนึ่งแบ็คโกคูใกล้ได้เล่นละนะ ไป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  โอ้ยทำไม่ได้เนี่ย จั่วการ์ดหนึ่งใบทิ้งหนึ่งจั่วหนึ่งทิ้งหนึ่งถ้ามี6จี้ขึ้นไปจั่วอีกหนึ่งตอนตีอ๋อ ออสสองเหรอ แย่นะ ถือว่าเป็นการ์ดที่ดี อุ้ยแบ็คโกคูว่ะเท่เลย เท่มากนะเท่มากมาก ต่ออัปเกรดสักอันหนึ่งขออันหนึ่งอัปเกรด สักหน่อยเพื่อน นะ อัปเกรดนิดนึงให้ชื่นจะวิ่งนี่กินิว <laughs> deck กีนิวเผื่อใครไม่ get กีนิวมันเป็นตัวที่แบบไปสิงร่างโกคูได้นะฮะในการ์ตูน <laughs> ไป นะ อัปเกรดเพื่อนอัปเกรดโพ ไม่น่าจะ4ใบแล้วนะอันนี้ อัปเกรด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  ผมยังไม่อุ้ยคูลเลอร์ โอ้อย่างเท่ อัปเกรดนี่แบล็กโกคูที่เป็น leader นะฮะเท่อยู่ ไปอัปเกรดโพ ฟิเซอร์ใบที่3ไม่มี ลุ้นอัปเกรดเท่านั้น1 2 3ใบสุดท้ายของ stream นี้ฮะปึ๊บ โอ้โหทะลักไปเลย ทะลักเลยพี่